สวัสดีครับคุณผู้ชม ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้เลยว่านางเอกลูกรักของช่องเจ็ดอย่างกบสุวนันท์คงยิ่ง ได้โดดมารับงานอีกครั้งกับทางช่องเจ็ด เอช ดี ในเรื่องเพลิงกินรี แต่ล่าสุดเป็นที่น่าเสียดายที่นางเอกตัวแม่อย่างกบสุวนันท์คงยิ่ง ออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าไม่ได้เล่นละครเพลิงกินรีแล้ว เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเองทำให้เสี่ยงกับเธอและเธอจะต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวด้วย ซึ่งหลังจากการถอนตัวของสาวกบในครั้งนี้ ชาวเน็ตก็ได้ออกมาแคสติ้งนางเอกที่จะมาสวมบทบาทแทนกบสุวนันท์ในครั้งนี้ ซึ่งก็มีรายชื่อนางเอกมากฝีมือกันทั้งนั้น อย่างเช่น นุ่นวรนุช จอยศิริลักษณ์ อ้ำพัชราภา แอนสิเรียม รวมถึงเจี๊ยบโสภิตนภา แต่ดูเหมือนชาวเน็ตที่จะส่งเสียงเชียร์กันมากที่สุดก็น่าจะเป็นคุณป๊อกปิยธิดา โดยมองว่าสาวป๊อกมีบุคลิกที่เหมาะสมกับบทของกินนรี ตัวเอกของเรื่องนี้ และอยากเห็นป๊อกกลับมาร่วมงานกับหนุ่มศรรามอีกครั้งหลังจากที่เคยร่วมงานกันมาแล้วในเรื่องบังเกิดเกล้า แต่สุดท้ายบทนี้จะเป็นของใครก็ต้องรอให้ทางช่องเจ็ดและดาราวิดีโอรายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับผม